สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยกว้างขวางนั่งสบายมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda CR-V 2.4L เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2011 ค่ะ ฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ 8,000 บาทเองนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถ SUV น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ Honda CR-V 2.4L เกียร์ออโต้ปี 2011 นะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ส่งเดือนละ 8,000 บาทนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 16,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ สวยมาก ๆ เลยนะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ ระบบ central lock นะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ค่ะ แอร์ดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ มี Navigator ด้วยนะคะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็น body สวยมาก ๆ เลยนะคะ เป็นรถเหมาะสำหรับครอบครัวค่ะ คันนี้ สภาพดีค่ะ น่าใช้ค่ะ กว้างนั่งสบายมาก ๆ เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะ โทรปรึกษาแอมได้เลยนะ ทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ประวัติเป็นยังไงนะคะ ยินดีให้ข้อมูลเลยนะคะ ปรึกษาได้ค่ะ ด้านหลังก็ขนของได้เยอะเลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ เป็นเครื่องยนต์ VTEC นะคะ บอดี้สวยค่ะ และได้รถสีดำด้วยนะ ภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ หรือสีครีมนะคะ ดูดีมากๆเลยค่ะ ออกรถก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะคะ สำเนาทะเบียนบ้านค่ะ statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ บอดี้สวยค่ะ มีที่วางแขนด้วยนะคะ Full Option เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 เบนซิน VTEC ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อยากได้รถสภาพสวยโทรมาค่ะ มาทดลองขับดูได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 8,000 บาทเท่านั้นค่ะ บ๊ายบายค่ะ